แต่ช่วงหลังเนี่ยดิฉันไปศึกษาการเพาะกรามจากปักกิ่ง เขามีสโลแกนว่าทุกโรคหายด้วยการเพาะกรามนะคะเราก็มีความรู้สึกว่า ศาสตร์นี้เราไม่เคยเจออะไปก็ไปดิฉันก็ไป ปรากฏว่าเขาใช้การรักษากรามด้วยตัวเราเองนะคะก็คือใช้ตบเขาเริ่มจากศีรษะนะคะจะลองดูก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 2 3 3 2คือต้องบอกว่าต้องแรงนะคะไอ้ตบอย่างเงี้ยไม่ได้ คือตบแบบตบแรงนะคะตบแรงตบอย่างเงี้ยเป็นระยะแต่นี่คือที่ศีรษะนะคะ เดียนไปเนี่ยเขาจะตบประมาณ 1,000 กว่าครั้งนะคะตบจนมือเราปวดเลยต้องเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งจากศีรษะเนี่ยก็จะตบสองข้าง คือทุกจุดที่ศีรษะนะคะร่องแก้มสอง นะคะ ตบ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 จนหน้าแดงเลยเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีการตบตามข้อเส้นลมปราณ6เส้นหลัก ตรงข้อพับ รักแร้นะคะแล้วด้านหลัง สองข้างหมดแล้วก็ตบขานะคะเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องตบข้อปลาเนี่ยอาจจะต้องมีแยก <laughs> เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะว่างๆเนี่ยอาจจะต้องจัดสักครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นกลุ่มเล็กๆพวกมะเร็งนะคะ ไปได้เลยหรือว่าพวกที่ปวดเข่าเนี่ยอะไรได้นะคะคราวนี้การเคาะกรามเนี่ยมันจะต้องคู่กับการยืดเหยียด ยืดเหยียดก็คือถ้าสมมติว่าถ้าคุณเคาะกรามอย่างเดียวแต่ไม่มีการยืดเหยียดจะเห็นแท่นยืนไหมคะแท่นยืนที่ยืนประมาณ 15 องศาอันนี้ดิฉันตอนป่วยเนี่ยดิฉันก็ใช้นะคะตั้งแต่เป็นมะเร็งเนี่ยดิฉันก็จะใช้แท่นยืนแบบตั้งขาขึ้นมาเลยนะคะ ยืนประมาณ 15-20 นาทีนะคะและช่วงยืนเนี่ยเราก็จะบริหารร่างกายก็คือยกแขนจนสุดคือยืดเหยียดให้สุดนะคะแต่วิธีง่ายๆเนี่ยตอน ที่ทำเนี่ยดิฉันว่าง่ายที่สุดเนี่ยคุณนอนเตียงเนี่ยนะ นอนเตียงสมมติว่า นอนเตียงเนี่ยคุณพยายามกางขาให้เป็นฉาก แบบนี้นะคะ ให้ฉากเลยแล้วก็เอาก้นเนี่ยติดกับผนังนะคะ อันนี้คือการยืดเหยียดอีกวิธีหนึ่งหรือถ้าคุณมีปัญญาคุณก็เอาปลายมือเนี่ยจับปลายเท้า คือทางจีนเนี่ยเขาบอกว่าการยืดเหยียดเส้นเอ็นเนี่ยเมื่อเส้นเอ็น ยืดได้1 เซนชีวิตเราจะยืดยาวไปอีกหลายปีนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับเลยว่าการที่เรานั่งแล้วเราไม่ค่อยยืดเหยียดเนี่ยบอกได้เลยว่าทำไมเราถึงปวดทำไมเราถึงเป็นตะคริวทำไมเวลาเดินแล้วเราถึงนั่นนี่เพราะว่าเราไม่ได้ยืดเหยียดนะคะ ดิฉันแกว่งแขนด้วยนะคะแกว่งแขนแต่ดิฉันไม่ได้แกว่งแขนอย่างเดียวดิฉัน บริหารเท้าเท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราลืมเวลาตื่นมาของดิฉันก็เวลาใช้ยาสนากตาพุทธาเนี่ยดิฉันก็จะแบบเตะ เนี่ยค่ะ ต้องได้100 ครั้งต่อวัน ต่อครั้งนะคะ100 ครั้งแล้วเวลาเตะเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณก็สะบัดตรงนี้แรงมันจะไปที่เข่าเราจะปวดเข่าเราจะต้องยก แล้วใช้กำลัง จากตรงเนี้ยค่ะตรง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ตรงเนี้ย ถ้าขาพับใช่ค่ะถ้าคุณใช้ขาพับแล้วคุณทำแบบเนี้ยบอกได้เลยว่าหรือคุณอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องเดินอย่างดิฉันก็ได้แต่เพื่อนดิฉันเวลาสวดมนต์เนี่ยดิฉันจะแบบจะเดินสวดมนต์นะคะสมมติว่าสวดจบแรกเนี่ยก็จะเดิน เดินเตะไปนะคะเราจะรู้เลยว่าจากนี้ถึงนี้ประมาณกี่ก้าวเพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินสวดประมาณกี่รอบนะคะโดยวิธีนี้ก็คือเราก็ จะออกกำลังกาย ตรงช่วงบริเวณขาได้แล้วเลือดน้ำเหลืองมันก็จะเลี้ยงมันก็จะไปได้ดีมากนะคะหรือไม่ก็อาจจะอยู่เฉยๆจับต้นไม้สักต้นแล้วเราก็ใช้วิธีแบบ แกว่งแบบ โยกขาไปมา แต่ว่าอย่าสะบัดหัวเข่า อย่างนี้ค่ะสองข้างนะคะ คือตรงนี้คุณทำได้ทุกคนเหรอไม่จำเป็นต้องเป็นคนเป็นมะเร็งแต่ถ้าเราเป็นมะเร็งเนี่ยมันเหมือนกับค่อยๆฟื้นทำให้เซลล์เนี่ยคือการที่เรายืดเหยียดแล้วออกกำลังกายเนี่ยทำให้เกิดเซลล์ใหม่เซลล์ใหม่มันก็จะมีแต่ของใหม่ๆของดีๆไอ้เซลล์เก่าเนี่ยมันเสียหมดแล้วนะคะการสร้างเอนไซม์มันก็น้อยทุกอย่างมันก็ทำให้ ร่างกายไม่มีภูมิ ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเราก็จะใช้วิธีนี้นะคะ พอตอนนั้น ช่วงที่ท้องเริ่มโตดิฉันก็ ตอนนั้นดิฉันก็ตัด ลูกสามีหมด คือช่วงนั้นยอมรับเลยว่าเรายอมรับความตาย อย่างมีความสุข เพราะเรามีความรู้สึกว่าไม่รู้จะทุกข์ไปทำไม ในเมื่อคนใกล้เคียงเราเนี่ยใกล้ตัวเราก็ตายไปแล้ว2 รายด้วยมะเร็งเพราะในเมื่อเราเป็นมะเร็งเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะคะยอมรับสภาพดิฉันก็ใช้วิธีการหายใจอย่างที่ว่านะคะ ดิฉันเป่าลมหายใจออก แล้วก็มอง คือจะกำหนดจิตตลอดจะดูกายตลอด ดูกายตลอดจนกระทั่งดิฉันสามารถจะบอกได้เลยว่าการหายใจเข้า1 ครั้งเนี่ย ดิฉันใช้เวลาประมาณกี่วินาที แล้วถ้าหายใจออก1 ครั้งใช้เวลากี่วินาทีก็คือเราอยู่กับลมหายใจอยู่กับกายเมื่อไหร่ที่มีอาการเจ็บปวดเราก็แค่ได้มอง แล้วก็ดูว่าความปวด มันจะขึ้นมามันจะเป็นยังไง แล้วเราจะทนได้ไหมจะยังไงนะคะแล้วมันก็ดับมันก็จะเกิดดับเกิดดับตอนนั้นดิฉันก็ใช้วิธีนอนแบบ ดิฉันนอนราบไม่ได้ดิฉันต้องนั่งเป็นเตียงเนี่ยแล้วก็มีหมอน คือช่วงนั้นเราก็คิดว่าเป็นเพราะว่าท้องเราโตมากแล้ว ท้องโตมากประมาณสัก7 เดือนแล้วก็ ช่วงนั้นถ้าเรานอนเนี่ยเราอึดอัดมากเลยค่ะอึดอัดมากเราก็เลยคิดว่าเราก็ต้องอยู่ในท่าที่เราสบายสบายตัวนะคะ จนกระทั่งเดี๋ยวก็เริ่มมองว่าเราจะตายห้องหนังสือ หรือเราจะตายชั้นล่างตายตรงไหนตอนนั้นมองคิดถึงความตายจริงๆค่ะเพราะว่าดิฉันจะ ทานอะไรไม่ค่อยได้เลย ไม่มีแรงแม้แต่จะเรียกลูกดิฉันจะต้องมีกระดิ่งนะคะไว้ข้างตัวสำหรับกดเรียกแล้วก็ ดิฉันจะมี น้ำเนี่ยดิฉันดื่มไม่ได้ได้แต่ อมในปากแล้วก็บ้วนทิ้งคือมันเหมือนกับมันไม่อยากกลืนมันกลืนไม่ได้กลืนไม่ลงไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ ดิฉันก็เลยคิดว่าอาการอย่างเงี้ยคงอยู่ไม่นานแต่ว่าเราก็ยังใช้ธรรมชาติบำบัดดิฉันใช้แมคโครไบโอติกส์ ดิฉันกินครีมข้าวความที่เราเชื่อศรัทธาในตัวอาจารย์บอกว่าเนี่ย คนที่เป็นป่วยระยะสุดท้ายใกล้เสียชีวิตเนี่ยทานครีมข้าวเนี่ยจะไม่ทรมานจะไม่ป่วยคือมะเร็งต้องยอมรับอย่างถ้าใครมีญาติเป็นมะเร็งแล้วเคยเจอคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยวาระสุดท้ายเนี่ยมันจะมีความทรมานจากความเจ็บปวดมากมันจะเป็นโรคเดียวเนี่ยที่จะต้องมีการวางแผนการใช้ยาแก้ปวดนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นดิฉันก็เลยคิดว่าปวดยังไงจะลองทนดู จน ทางครอบครัวสามีกับลูกบอกแม่ไปโรงพยาบาลเถอะเราก็เข้าใจว่าเขากลัวแม่ตายที่บ้านเพราะว่าคงกลัวผีนะคะแม่ดุนะคะกลัวผีแม่ ก็เลย ไปก็ได้นะคะดิฉันเองก็เลยโอเคไปก็ไป คือพอไปปั๊บอาจารย์เขาตรวจเจาะทั้งทีมเลย เขาบอกเอ๊ะมันน่าจะช่วยได้นะเนี่ยเขาก็ปรึกษาอะไรกันดิฉันก็เฉยๆแล้วเขาก็ถามว่าคือคุณสามีเขาไปด้วยอาจารย์เขาบอกว่าแต่มีข้อแม้หนึ่งถ้าจะให้หมอรักษา สามีบอกว่าอะไรเหรอครับหมอบอกว่า ถ้ารักษาเนี่ยจะต้องเดินตามที่หมอวางไว้ ห้ามหนีห้ามเบี้ยวห้าม คือเขาดูประวัติเราแล้วเราหนีหมอมา2 โรงพยาบาลแล้วดิฉันเลือกที่พระมงกุฎ ตอนนั้นที่เลือกไปตอนเข้าโรงพยาบาลเพราะดิฉันคิดว่าพระมงกุฎเนี่ยถ้าเราจะตายเนี่ยเราหาห้องเดี่ยวเนี่ยง่าย คุณเลยหาที่จุฬาโคตรยากเลยหายากมากนะคะจุฬาหายาก รามาหายากเส้นใหญ่นี่ยังแทบจะหาไม่ค่อยได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยว่าพระมงกุฎเนี่ยน่าจะดีคือเราก็ไม่มีหมอฝากอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะเราไปชนิดที่เรียกว่าเราต้องการห้องสำหรับเตรียมตัวตาย ช่วงนั้นก็พออาจารย์บอกก็เฉยๆถามว่าตอนนั้นเนี่ยคิดยังไง อย่างหัวข้อที่ท่านพระอาจารย์ไพศาลพูดเนี่ยเดนชอบมากเลยใช่ไหมคะอยู่ก็ได้อยู่ก็เป็น อยู่ก็ได้ตายก็ได้นั่นแหละ โอ้โหแบบมันโดนใจเหมือนกับสมัยก่อนเลยคือตอนที่หมอบอกเนี่ยเดนก็นึกในใจว่าอยู่ก็ได้ตายก็ได้คือมีความรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องความเป็นความตายละ จะยังไงก็ได้เพราะเรายอมรับเลยเรายอมรับกฎแห่งกรรม นะคะยอมรับทุกอย่างเพราะว่าช่วงที่ป่วยเนี่ยเดียนบอกได้เลยว่าเดียนสวดมนต์ไปน้ำตาไหลพราก โอ้โหแบบเราไม่เคยคิดเลยว่าบทสวดของพระพุทธองค์เนี่ยแบบทำไมท่านลึกซึ้งแบบกินใจคือถ้าคุณไม่ทุกข์นะคุณไม่มีทาง หรอกที่น้ำตาคุณจะไหล จริงๆแบบแต่ละบทแต่ละบทนะคะสวดพร้อมคำแปลนะบอกได้เลยว่าน้ำตาเนี่ยไหลสะอื้นตลอดเลยแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่านี่แหละก็คือสัจธรรมนะคะไม่เห็นทุกข์ไม่เกิดธรรมใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้น พวกคุณเนี่ยโชคดีมากเลยที่แบบมีโอกาสได้มาฟังท่านเมื่อเช้าดิฉันก็ตั้งใจมากเลยแต่ว่ามัวแต่เตรียมเอกสารนิดนึงนะคะคราวนี้พอตอนนี้ปั๊บหมอบอกถ้าอย่างนั้นลองไปดูเอ็กซเรย์อะไรเงี้ย เอ็กซเรย์ปรากฏว่าน้ำเข้าปอดขวาแล้วนะคะค่าตับก็สูง หมอเม็ดบอกป้าไปทำทำไมอ่ะระยะท้ายแล้วมันบอกว่าก็แล้วแต่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่สนใจเลยตอนนั้นน่ะมีความรู้สึกเฉยเฉยวางมากเลย ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ตัวเองมีความรู้สึกตายก็ดีเหมือนกันนะ เพราะอะไรคะ โอ้แม่เราอ่ะเราไม่เจอแม่แม่ตายมาตั้ง10 กว่าปีแล้วอ่ะเราอยากเจอแม่เราอยากเจอน้องสาวเราอยากจะเจอคนนั้นคนนี้เรามีความรู้สึกว่าแล้วเราก็เบื่อชีวิตน่ะชีวิตที่เป็นมะเร็งอ่ะมันชีวิตเสงเพลินจังเลย แล้วทำไมมันต้องเป็นกูวะตอนนั้นมีความรู้สึกว่า เราก็รู้สึกว่าแต่ตอนหลังพอย้อนไป เราก็เข้าใจแล้วเราว่าเราเองก็ปฏิบัติตัวไม่ใช่ดีนะ นะคะกินนอนไม่เป็นเวลาเวลารับงานออเดอร์มาเนี่ยสตาร์ทงาน 8 โมงเช้าเนี่ย จะต้องปิดออเดอร์ให้ได้ส่งให้ทันไม่งั้นถูกปรับ ไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่ได้หลับนะคะอยู่กับสารพิษในบางครั้งบอกได้เลยว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ย มันเอามาใช้ดูแลตัวเองหมด หมดจริงๆไหนจะแบบโอ้โหเขาหลอกว่าเป็นมะเร็งเนี่ยต้องกินไอ้นี่ต้องใช้ไอ้นั่นไอ้นี่นะเดือนไอ้ยากล่องเนี่ย 30,000 แบบแหม วิจัยมาจากญี่ปุ่นแล้วดีมากตัดต่อพันธุกรรมซื้อหมดทุกอย่างเลย ซื้อจนเงินหมด ตอนนั้นเงินหมดทำไงบอกเพื่อน เพื่อนก็ดีดีเพื่อนที่เรียนด้วยกัน ทยอยส่งเงินมาเป็นก้อนให้เรา นะคะจนตอนหลังเนี่ยเกิดความรู้สึกละอายใจมากเลยเพราะตอนนั้นมีอยู่2 คนบอกเฮ้ยเสเธอเชื่อฉันเธอไปผ่าตัด เราก็ยังหัวดื้ออยู่ตอนนั้นยังไม่ยอมไปนะจนตอนหลังเนี่ยหลังจากที่ผ่าตัดมาแล้วเนี่ยบอกเนี่ยถ้าเชื่อตั้งแต่แรกนะ มันก็ไม่ถึงขนาดนี้หรอกเราว่าช่างหัวมันเถอะฉันก็อยู่รอดมาแล้วเพราะตอนนั้นตอนที่หมอจะผ่าเราก็ เฮ้ยพรุ่งนี้จะผ่าแล้วแต่ว่าหมอพยาบาลยังไม่ไปทำอะไรพยาบาลบอกหมอยังไม่สั่ง ยังไม่รู้ว่าจะผ่าไม่ผ่าเราไม่เป็นไรไม่ผ่าก็ได้ไม่ผ่าก็ได้คือตอนนั้นใจก็ยังวางอยู่อย่างนั้นเพราะว่าไม่ได้คิดถึงทางรอดไม่ได้คิดถึงทางรอดเพราะว่าเห็นน้องเห็นใครต่อใครหลายคนที่ท้องโตแล้วตัวเองเนี่ยโตมากเลยแบบเหมือนกับพวกเด็ก แอฟริกาประเภทผอมเนี่ยแล้วก็พุงก็ป่องออกมาเนี่ยน่าเกลียดมากเลยเสียดายไม่มีรูปให้ดูค่ะเพราะตอนนั้นน่ะเราก็ถอดเสื้อผ้าออกหมดบอกหนูช่วยถ่ายรูปแม่หน่อยไม่มีรูปคนไหนยอมถ่าย มันคงกลัวจะติดตานะคะเราก็เกิดความรู้สึกว่าเราไม่มีรูปที่ตอนแย่ๆมากๆพอช่วงนั้นเนี่ยจนทุ่มหนึ่งพยาบาลก็บอกตกลง อาจารย์ นารีเวชอาจารย์สูเนี่ยทำให้ เดือนก็เลยแบบว่าก็ลองดูแล้วคืนนั้นก็มีลูกศิษย์โทรมาอาจารย์สวดมนต์ ไปปักธูปนะอะไรอย่างเงี้ยให้ทำอย่างนี้ก็ทำตามหมด อย่างนี้แสดงว่าอะไรคะกลัวตายใช่ไหม ถึงบอกว่าทุกชีวิตเนี่ยนะ ไม่มีใครหรอกที่ว่าอยากจะตายจริง แต่ว่ามันถูกบีบบังคับโดยสถานการณ์ให้ตายต้องตายต้องยอมรับนะคะ เหมือนกับคนระยะสุดท้ายเนี่ยบอกได้เลยว่า เจอเพื่อนหลายคนเลย เรามองแล้วว่า ไม่มีทางรอดแต่เรา บอกเขาไม่ได้ เพราะว่าตาเขาประกายมีความหวังหมดเลย เราไปเยี่ยมเนี่ยยากมากเลย จนกระทั่งผ่านไปเดือนหนึ่ง2 เดือน ตอนนี้เขาเริ่มยอมรับแล้วว่าสิ่งที่เขาหวังไว้เนี่ยมันไม่ใช่ มันจะต้อง ยอมรับสภาพนะคะดิฉันเองก็เหมือนกันก็ถูกสามีแบบ ว่าประจำ ไหนบอกว่าอยากจะตายฉันเห็นถึงเวลาจริงๆแล้วเธอก็วิ่งวุ่น หาของกินไปนั่นไปนี่ เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอลูกตอนนั้นยัง8 ขวบนะคนเล็กอ่ะฉันก็ห่วงลูกอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่หรอกตอนนั้นแบบทำใจนั่นละนั่นถึงบอกว่า ถึงเวลาใกล้ตายเนี่ย มันต้องพยายามค่อยๆทำใจไปเรื่อยๆนะคะถ้าคุณมีเพื่อนป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยดิฉันบอกได้เลยว่าถ้าเขาป่วยในระยะสุดท้ายเนี่ยคุณรีบไปหาเขาเลย รีบไปสวดมนต์ไปให้เขารู้สึกว่าสบายใจไปพูดให้อะไรที่เขารู้สึกว่า เขาเห็นเราแล้วเขาดีใจมีคนมาเยี่ยมมีคนรู้ใจมาหานะคะ แล้วคุณไปเยี่ยมบ่อยๆคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณก็จะรู้เลยว่า สักวันหนึ่งเราไม่พ้นจากสภาพเช่นนี้ใจเราก็จะค่อยๆดีขึ้นแค่ยอมรับความตายเรียนบอกได้เลยว่าตอนเป็นมะเร็งใหม่ๆเนี่ยขอโทษทีใครบอกไปเยี่ยมคนเป็นระยะสุดท้ายนะเรียนไม่มีทางไป บอกได้เลย คือความเชื่อไงคะเชื่อว่าการที่เราไปเจอคนที่ป่วยเนี่ย สิ่งไม่ดีนี่มันจะเข้าตัวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เกิดความรู้สึกเฮ้ยพลังไม่ดีมันจะมาหาตัวแต่ตอนหลังเนี่ยเรียนว่าไม่ใช่เป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะว่าถ้าเราไปด้วยใจและจิตที่เปรียบด้วยเมตตานะคะเข้าไปเนี่ยท่านไปกอดไปรูปเขากลับมานี่ ไม่มีอะไรเลย มันเป็นที่ใจเราอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่เดียนท้องโตเนี่ยมันก็คือที่ใจเหมือนกันอารมณ์ถ้าเราคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะแสดงว่าฐานของจิตเนี่ยเราไม่ดีเราปฏิบัติธรรมยังไม่ถึงที่นะคะเพราะฉะนั้นถึงตอนนั้นเนี่ยพอหมอก่อนผ่าตัดหมอบอกว่าหนักนะอาจจะต้องอยู่ ICU หลายวัน แต่ดิฉันอยู่ตามปกติเลยคืนหนึ่งหมอยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบร่างกายนั่นฟื้นเร็วสิ่งหนึ่งอานิสงส์จากการที่เราใช้ธรรมชาติบำบัด ร่างกายมันเลยฟื้นเร็วหมอบอกว่ามะเร็งนี่มันรวมตัวกันเป็นก้อน ไม่ไปไหนเลยมันไม่กระจายไปตามนั้นตามนี้หมอบอกว่าดีมากดีกว่าที่หมอคิดนะคะ3 เข็มฉีดคีโม3 เข็มค่าจาก 5,500 นะคะ CA 12 5 กับ 19 9 มี2ตัวตัวหนึ่ง 2,200 อีกตัว 5,500 ลงมา normal หมดเลย นะคะหมอเขารู้สึกเอ้ยสายชนกินอะไรมาหรือเปล่ายาสมุนไพรไม่ได้นะคือหมอห้ามเด็ดขาดนะแต่ดิฉันแอบกิน แต่ตรงนี้นี่ไม่ใช่สมุนไพรนะคะอันนี้จะเป็นยาที่ อาจารย์ด็อกเตอร์ ที่ท่านเป็นด็อกเตอร์ทางสายที่ดูแลผู้ป่วยเอดส์ ท่านดึงเลือดดิฉันเนี่ยออกไปทำ anti-cancer ให้นะคะ แล้วท่านยังบอกเลยว่าเอาเซลล์มะเร็งที่ได้เนี่ยเอามาเดี๋ยวท่านจะทำให้แล้วไม่ต้องไปฉีดคีโม แต่เผอิญแบบเราช้าไปนิดหนึ่งเขาเอาน้ำยาดองศพดองเรียบร้อยแล้ว เลยใช้ไม่ได้ จากตรงนี้ดิฉันก็เลย เข้าขบวนการไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งตายแล้วลืมดูเวลา แต่เดี๋ยวสัก3 โมงกี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้2:30ครับพี่
ยังมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวคืออยากจะให้พวกเราเนี่ยช่วยแชร์ประสบการณ์เพราะว่าบางทีสิ่งที่เล่าไปเนี่ยไม่ใช่บรรทัดฐานที่เราจะไปใช้กับผู้คนนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกได้เลยว่า การใช้ธรรมะ ตลอด ในการป่วยนะคะ เป็นสิ่งที่ช่วยได้มากที่สุด ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามถ้าคุณ มีธรรมะมีสตินะคะทำทุกอย่างนะคะแบบให้รู้ว่าตอนนี้เราจะต้องทำอะไรนะคะอันนี้จะกิน เฮ้ยถ้ากินไปเนี่ยนะ พิษมันเข้าร่างกายนะ กินดีไม่ดี แต่ขอโทษถ้าเวลาอยากมากๆทำไงคะ เอามาเข้าปากเลย เดี๋ยวก็เคี้ยวเสร็จเดี๋ยวก็ บ้วนทิ้ง นะคะบ้วนทิ้งช่วงแรกๆเป็นอย่างนั้นจริงๆโอ้โหทุเรียนนี้ของโปรดไม่ได้กินมา 3-4 ปี พอเบรกแตกทีฟาดทีเดียว2 ลูก คือคนเป็นมะเร็งบอกได้เลยนะคะว่าพอกินอะไรที่มันมีพิษมากหรือว่าไม่ดีนะพอกินเสร็จแล้ว เสียใจ ทำให้จิตใจเราแย่อีกคือเหตุการณ์นี้มันเกิดตลอดทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าชีวิตเรายังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะฉันต้องบ้าตายแน่ๆเลยเพราะฉะนั้น เดินสายกลางดีกว่า นะคะดิฉันบอกได้เลยว่าอาหารไม่ใช่คำตอบสุดท้าย สิ่งที่ องค์รวมทั้งหมดนะคะถ้าคุณ กินดีแต่คุณไม่ได้ออกกำลังกาย มันก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณกินบ้างนะคะกินบ้างแล้วคุณออกกำลังกายควบคู่กันไปนะคะอันนี้ช่วยได้เยอะนะคะเพราะของดิฉันเองเนี่ยพอล้มตัวลงนอนปั๊บยังไงฮะอยู่กับลมหายใจเลยจนทั้งหลับไปพร้อมกับสติกำกับกายพอรู้สึกตัวตื่นปั๊บดิฉันก็ บริหารลมหายใจทันทีอันนี้คือสิ่งที่จะได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหายใจได้อย่างเนี้ยสภาพในปากเนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันจะเป็นด่างทันทีแล้วจะสังเกตว่าน้ำลายมันจะขึ้นไม่งั้นเวลาคุณนั่งๆคุณลองหายใจอย่างที่ว่าก็คือเป่าลมหายใจออกหรือที่อย่างที่คุณครูดลสอนนะคะก็คือเอาออกให้มากที่สุดแล้วคุณก็ค่อยหายใจเข้าไป หยุดนิดนึงแล้วคุณก็เป่า เนี่ยคุณทำอย่างเงี้ยไม่เกิน5 นาทีคุณจะรู้สึกเลยว่าในปากคุณเนี่ยมีน้ำลายเต็มไปหมดก็คือสภาพความเป็นด่างเกิดขึ้นถ้าคุณกินอาหารอย่างระวังเลือดคุณจะเป็นด่างนะคะ3 เดือนเท่านั้นเมื่อเลือดดี จะเปลี่ยนเซลล์ต่างๆได้หมดเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครป่วยเป็นอะไรบอกได้เลยว่าขอให้ตั้งใจนะคะตั้งใจเดี๋ยวดิฉันมีเอกสารแจกเป็นฉบับย่อ ถึงชีวิตที่เราได้ใช้มาระหว่างที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะคราวนี้เพื่อเป็นมะเร็งพอผ่าตัดอะไรเสร็จก็ให้คีโมฉายแสงเรียบร้อยฉายแสงนี่ก็มีความรู้สึกว่าถูกละเมิดสิทธิ เพราะว่าหมอบอกว่าไม่ต้องฉายคีโมอย่างเดียวพอแล้ว แต่ว่าความที่เคสของเราเนี่ยแบบหมอเขาไม่เคยเจอคนที่เป็นมากๆแล้วก็3 เข็ม normal แล้วก็ดีวันดีคืน เขาเลยบอกว่าขอประวัติของคุณเนี่ยไป present ในมะเร็งประเทศไทยปีนั้นเราก็บอกได้ค่ะอาจารย์คิดว่าไม่มีอะไรที่ไหนได้ ฉีดคีโมหมดไป2 เดือนหมอเรียกตกใจว่ามีอะไรเปล่า หมอบอกว่า ต้องมาฉายแสงเพิ่มบอกว่าทำไมอะหมอบอกก็อาจารย์ที่โรงพยาบาลอื่นท่านบอกว่าถ้าจะให้ชัวร์ให้ฉายแสง เราก็เลยต้องโดนฉายแสงอีกนะคะอีก28 แสน ปรากฏแทบตายเหมือนกัน5 แสนสุดท้ายเนี่ยต้องแอดมิดโรงพยาบาลเลย เพราะว่าร่างกายเรายังไม่ฟื้นเท่าไหร่ แล้วเรามาโดนทั้งด้านหน้าด้านหลังจนกระทั่งลำไส้เนี่ยมีปัญหาเลย ตอนนี้มันเอฟเฟกถึง